สวัสดีครับผมสวัสดีกันนะครับในตอนบ่ายๆนะครับใกล้จะเย็นแล้วครับของ วันนี้นะครับผมวันนี้อยากจะมาแนะนำให้รู้จักกับกล้วยนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ผมปลูกไว้นะครับจาก100 กว่าสายพันธุ์ที่ปลูกไว้ที่สวนนะครับวันนี้มาแนะนำให้รู้จักกับ กล้วยหอมแคะครับผมไปดูกันครับ ครับผมก็มาดูกันนะครับผมกับกล้วยหอมแคะนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์กล้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ มีพื้นที่ในการปลูกน้อยนะครับผมแต่อยากมีต้นไม้ที่ปลูกเองนะครับไว้รับประทานเองนะครับผลสุกนะครับมีรสชาติหอมอร่อยเหมือนกล้วยหอมทั่วไปนะครับผลก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้เล็กนะครับผมเหมือนกล้วยทั่วๆไปนะครับเหมือนกล้วยหอมแต่สั้นกว่ากล้วยหอมนิดหน่อยนะครับแต่รสชาติผมว่าใช้ได้เลยนะครับจุดเด่นของเขาครับผมก็คือลักษณะการออกผลออกปลีนะครับเขาจะชี้ขึ้นด้านบนนะครับชี้ขึ้นด้านบนฟ้าไม่โน้มลงมานะครับอยู่ประมาณนี้โน้มลงก็จะประมาณนี้นะครับระยะเวลาเหมือนกล้วยทั่วไปนะครับสุกมีรสชาติหอมหวานอร่อยนะครับใบเขานะค่อนข้างจะถี่นะครับใบเขาค่อนข้างจะถี่เกิดถี่มากนะครับและลำต้นเขานะครับเตี้ยมากนะครับเมื่อเทียบกับตัวผมนี่ถือว่าเตี้ยมากมากเลยล่ะครับผมก็ เนี่ยครับผมประมาณน่าจะ เมตรกว่าๆได้นะครับเมตรกว่าๆได้แล้วปลูกง่ายด้วยนะครับผมไม่ถึง2 เมตรนะความสูงปลูกง่ายนะผมนำมาปลูกก็ เอามาหน่อเดียวหน่อเล็กๆตอนนี้ก็ ขยายไปหลายกอแล้วนะครับลำต้นก็แค่เนี้ยประมาณเนี้ยไม่รู้ผมปรับกล้องได้หรือเปล่าถ้าผม เปลี่ยนหน้ากล้องจะเปลี่ยนได้ไหม กลับหน้ากล้องกลับได้ไหมเนี่ย นั่นไม่น่าจะกลับได้นะครับผมก็ เนี่ยครับเป็นกล้วยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ปลูกง่ายนะครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่จำกัดนะครับก็ลองหานำมาปลูกดูนะครับผม เป็นไม้ประดับก็ได้ทานได้ด้วยนะครับสวยนะครับทรงพุ่มขนาดพอเหมาะนะ พอเหมาะครับผมไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งเหมือนกับไม้ประดับต้นหนึ่งนะครับแต่ทานได้จริงๆนะครับกล้วยหอมแคะนะครับกับอีกหนึ่งสายพันธุ์กล้วยนะครับที่อยากให้ นักสะสมนะครับหรือคนที่ชอบลองปลูกแปลกๆนะครับอยาก เอาไปลองปลูกดูนะครับผมก็ลองหาดูหามาปลูกกันดูนะครับผมก็ซื้อเขามาเหมือนกันนะครับตอนซื้อมาค่อนข้างแพงนะหน่อละ800 บาทแต่ผมก็นำมาขยายนะครับตอนนี้ก็มีหลายหน่อแล้วแหละ มีเกือบจะ 3-4 กอแต่ละกอก็ออกหลายหน่อแล้วนะครับผมก็เป็นกล้วยหอมแคะนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์กล้วยนะครับที่น่าสนใจครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีกสายพันธุ์อื่นกันนะครับ